ค่ะขอขอบพระคุณนะคะท่านพัฒนาการจังหวัดสงขลา
เน้นย้ำว่าประการแรกนะครับขอให้ประชาชนได้ผลประโยชน์
เราได้ดำเนินการมาเป็นเวลา แปด เดือนเต็มนะคะคณะกรรมการกองทุนนะคะ คณะกรรมการสิบหกท่านก็เป็นตัวแทนมาจากอำเภอณวันนี้นะคะข้อมูลของวันที่ สิบสอง โครงการที่ผ่านขอบคุณค่ะ
ยังไม่ทารูดเลยยังไม่ทารูดตี
<laughs> ค่ะเออคืออยากคืออยากทราบว่าหลังจากที่ทางคณะกรรมการ
จากนโยบายนี้เราเพิ่งคิดกันนะเพราะเราหลังจากที่เราเจอปัญหามากมายนะคะเรายังไม่กำหนดวันอนุญาตอย่างนี้แต่เราอยากจะให้เขาได้เราต้องมีกำหนดว่าส่งกลับในวันไหนกี่วันนะคะนะคะเนื่องจากโครงการบางโครงการการปฏิบัติของส่วนราชการนะคะ
เอาเอาคุณคุณหน่อยไหมถามนะถาม
สรรหาโดยส่วนกลางนะคะซึ่งจริงๆ
ในจังหวัดสงขลานะครับได้รับเงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีมานะครับต้องเป็นเงินทั้งสิ้นหนึ่งร้อยสามสิบล้านนะครับเนื่องจากว่าจังหวัดสงขลาเป็นจังหวัดที่ขนาดใหญ่นะครับขณะนี้เราได้ดำเนินการนะครับพิจารณาให้กับสมาชิกกองทุนสตรีที่ได้กู้ยืมเงินนี้ไปแล้วทั้งสิ้นนะครับประเภทเงินทุนหมุนเวียนนะครับ สองร้อยเก้าสิบสาม โครงการนะครับคิดเป็นเงินก็ห้าสิบห้าล้านนะครับในส่วนของเงินอุดหนุนนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าโครงการก็สามล้านเศษนะครับ แล้วก็งบบริหารรวมแล้วก็ได้ปล่อยให้กับสมาชิกไปแล้วในพื้นที่หมู่บ้านตำบลที่เป็นสมาชิกนะครับห้าสิบแปดล้านนะครับแล้วก็วันนี้นะครับคณะกรรมการก็กำลังจะพิจารณาเพื่อจะอนุมัติเป็นงวดต่อไปนะครับก็คิดว่าวันนี้ก็ประมาณถ้าผ่านหมดก็ประมาณสิบล้านนะครับเห็นได้ว่าเงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนี้เป็นเงินที่ใช้ในสื่อในการพัฒนาคนนะครับประการแรกก็คือต้องการที่จะพัฒนาศักยภาพของสตรีของเราให้มีความรู้มีความสามารถมีศักยภาพในการเป็นผู้นำนะครับและสามารถจะสร้างพลังสตรีให้เป็นพลังในการพัฒนาประเทศ ประการที่สองก็คือต้องการที่จะใช้เงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะครับไปใช้ในเรื่องของการพัฒนาอาชีพสร้างงานสร้างอาชีพเพิ่มรายได้ให้กับสมาชิกประการที่สามก็คือไปพัฒนาคุณภาพชีวิตให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนจังหวัดสงขลาของเรามีคุณภาพชีวิตที่ดีประการที่สี่ก็คือไปใช้ในเรื่องของการพัฒนา กองทุนให้เงินนี้ เป็นเงินทุนหลักในการพัฒนาสตรีของเรานะครับขอนำเรียนว่าจังหวัดสงขลาโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสงขลานะครับได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาท่านกฤษดาบุญราชได้กำกับควบคุมดูแลให้เงินนี้ได้ใช้ประโยชน์สูงสุดกับพ่อแม่พี่น้องสตรีของเรานะครับต้องการให้สตรีเขาเป็นผู้นำสตรีที่ยืนแถวหน้าสามารถที่จะเป็นผู้นำในการพัฒนาสงขลาของเราให้สตรีเรามีความจิตสำนึกในการรักสงขลา
ตัวแทนตำบลมาจากการ เวคณะกรรมการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในรัฐว่าพอเช็คจริงๆตรวจดูจริงๆ สี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม รายนั่นคือเงินทุนหมุนเวียนณวันนี้นะคะจะค้ำประกันนะคะเงินกู้และเป็นพยานตามความเหมาะสมของแต่ละโครงการซึ่งประกอบด้วยหัวหน้าของสัญญาเงินกู้ระหว่างประธานคกสยากไหมก็ไม่ยากนะคะคุณสมบัติของเราก็คือทุนและแนวทางในการดำเนินงานนะคะเพียง หนึ่งแสนสองหมื่น ตามระเบียบนะสิบเอ็ดบาทค่ะอีกประเภทหนึ่งคือเงิน
อบรมอาชีพให้กับสมาชิกหรือกลุ่มที่เขาทำโครงการขึ้นมาเงินอุดหนุนสามารถจะ อนุมัติได้ไหมคะ
อนุมัติได้โดยยึดระเบียบนะคะเพราะเรามีระเบียบชี้ชัดเลยว่าผล ซึ่งจะมีคณะกรรมการ ย่อว่าคกสจนะคะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดทราบ เป็นได้
ค่ะตอนนี้นะคะเนื่องจากว่าจังหวัดสงขลาเรานะคะเป็นจังหวัดใหญ่เราได้รับงบประมาณมาหนึ่งร้อยสามสิบล้านบาทนะคะทีนี้ ได้มีการเริ่มจะไม่ใช่เริ่มนะเข้ากลางแล้วค่ะปล่อยเงินกู้นะคะโดยมีการนำเสนอโครงการของชาวบ้าน ค่ะก็ใช้เงินไปแล้ว ห้าสิบห้าล้านบาทเศษนะคะโครงการก็จำนวนสองร้อยเก้าสิบสามโครงการค่ะก็ณวันนี้ก็ยังมีเงินเหลืออีก ห้าสิบกว่าล้านนะคะซึ่งเรายังอยากให้ประชาชนที่เป็นสมาชิกอะค่ะมาใช้บริการนะคะเพราะเป็นเงินที่รัฐบาลสนับสนุนโดยมีดอกเบี้ยต่ำที่สุดนะคะต่ำที่สุดเลยนะคะในองค์กรการเงินนะคะ แต่ชาวบ้านหลายส่วนนะคะหลายภาคส่วนยังไม่ทราบรายละเอียดของโครงการนี้ค่ะ ก็เลยอยากเชิญชวนนะคะผู้ที่สนใจนะคะถามจากพัฒนาชุมชนอำเภอก็ได้นะคะหรือกรรมการคกสตที่อยู่ในตำบลของท่านก็ได้นะคะหรือจะเข้าเว็บของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีก็ได้นะคะตรงนี้ก็ทางกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดสงขลาเนี่ยอยากจะให้ กองทุนของเราได้รับบริการชาวบ้านอย่างทั่วถึงค่ะ